อาจารย์เจษฎาแฉเทคนิคเบื้องหลังรายการผี ใช้กล้องรุ่นเก่า ยัน กล้องจับวิญญาณไม่มีจริง จากกรณีเพจ Facebook แหม่มโพธิ์ดำได้โพสต์ถึงรายการช่องส่องผี โดยตั้งข้อสังเกตในหลายประเด็น ทั้งการจัดพิธีบวงสรวงตามวัด หรือโบราณสถาน ขายเครื่องรางให้คนบูชาเหรียญกอก้อน รวมถึงเปิดบัญชีเรี่ยไรบุญกฐินและผ้าป่ากว่า 5 บัญชี โดยเปิดบัญชีเป็นชื่อของพิธีกร จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบตามที่เสนอข่าวไปนั้น ล่าสุด รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ เผยกรณีดังกล่าวถึงการถ่ายทำ โดยเฉพาะอุปกรณ์เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ มาใช้พิสูจน์เรื่องวิญญาณนั้นมีมานาน ซึ่งเป็นการนำกล้องบันทึกวิดีโอในพื้นที่หรือวัตถุต่างๆ โดยจะแสดงภาพลักษณ์เป็นก้างปลา คล้ายกับตัวคนโดยอ้างว่าเป็นวิญญาณนั้น ซึ่งความเป็นจริงที่ปรากฏเป็นภาพจากกล้อง หรือว่ามาจากโปรแกรมที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ซึ่งถ้าวัตถุต่างๆ มีรูปทรงคล้ายคน โปรแกรมจะทำการแสดงผลขึ้นรูปลักษณะตัวนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในการทำภาพยนตร์ โดยโปรแกรมดังกล่าวมีมานานแล้ว ซึ่งปัจจุบันโปรแกรมมีการพัฒนาการเป็นอย่างมาก ทำให้การตรวจจับวัตถุที่ไม่ใช่คน ไม่ค่อยมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ส่วนรายการที่พิสูจน์วิญญาณ มักจะใช้กล้องรุ่นเก่า ที่มีการแสดงผลผิดพลาด และพยายามจับภาพทุกอย่าง มาจับภาพเป็นเส้นโครงให้เห็นเหมือนวิญญาณ